ครับทุกแรงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้เรามาเลข้องดีข้องตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันน้องยอมรวมถึงกิจกรรมพื้นที่ที่คู่ควรแก่การสืบสานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวนะครับตอนนี้ประเพณียังอยู่นะครับงานยังอยู่จนถึงต่อเช้าวันที่สามพฤศจิกายนแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่วัดประดู่นี่แหละครับเขามีกิจกรรมมาต่อเนื่องกันหลายปีแล้วนะในการสืบสานประเพณีเป็นปันพืชกันบ้างว่ารายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากพระปลัดวรกิจวรกิจโจนะครับเจ้าอาวาสวัดสุนทรนิวาสและก็ท่านวรพรคงอุดนุ่นนะครับนายกเทศมนตรีตำบลวัดประดู่จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นมัสการพระคุณจารย์นะครับสวัสดีนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ก่อนอื่นในท่านนายกได้เร่งถึงตำบลวัดประดู่เราสักนิดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าเล่ากันสักนิดปันปลื้มมั่ง
ครับ ตำบลวัดประดู่นะครับ เป็นตำบลที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ห้าสิบแปดตารางกิโลเมตรอยู่ติดกับเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อืม
ปัจจุบันเนี่ยความเจริญเนี่ย ได้ขยายไปทางเทศบาลตำบลวัดประดู่ อย่างมากมายและรวดเร็วไม่ว่าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่โชว์รูมรถยนต์ทุกยี่ห้อ
อืม
ค่ะ
และโดยเฉพาะบ้านจัดสรร
อืม
ก็เลย ทำให้ตำบลวัดประดู่เนี่ยมีทาง ยานธุรกิจขนาดใหญ่
อืม
และก็ยานเกษตรกรรม
ค่ะ
ของชาวบ้านดั้งเดิม
อืม ครับ
ก็มีทางชุมชนเมืองพูดง่ายๆชุมชนธุรกิจขนาดใหญ่และก็มี ชุมชนเกษตรกรรมชุมชนท้องถิ่น
ค่ะ
ที่ได้จากของดีแกเรามาตั้งโชว์นี่คือนี่เป็นของดีจงวัดดู
อ่า มีอะไรมั่งคะท่านนายกทีว่าเราเอามา
วัดประดูนะครับ
ครับ
อ่า
โชว์วันนี้
ที่มาโชว์วันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ของ
ของกลุ่มสตรีด้วยใช่ไหมคะ
ชุมกลุ่มของชุมชนนะครับก็กลุ่ม
อืม
อืม
สตรีก็โดยมีไข่เค็มกระบุนไพร
ครับ
อืม
อืม
มีน้ำตาลมะพร้าวเพราะว่าในในพื้นที่หมู่ห้าหมู่หกเนี่ยเขาปลูกมะพร้าว
ครับ
เราเยอะนะค่ะ
กันมาก แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์น้ำตาลมะพร้าวก็ทำหลายเจ้าก็เป็นสิบ
อืม
อืม
เจ้า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีมีกรอบนะครับ
อืม
ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็มี
มี
ผลไม้ฝรั่งก็ขึ้นชื่อนะครับฝรั่ง
อืม
อืม
ขึ้นชื่อมะละกอ แล้วก็มีกล่องนี่มีกระท้อนนี่มีหมดนะครับแล้วก็พวกไอ้
ของดีของเพนี่ ค่ะ ค่ะ เห็นมีเปล่าช่วยๆกันตรง
พืชพืชผักต่าง
จากสั้น
นู้น
ๆเป้านี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีตำบลวัดประดู่นะครับ
ค่ะ
โดยเทศบาลก็ได้จัด วิทยากรมามา มาสอนให้กลุ่มสตรีได้ฝึกทำนะครับ แล้วก็ออกข่าววัสดุเลยฮะแล้วก็
อืม
ออกมาสวยงามเมื่อที่ฐานเห็น
ค่ะ
ในจอเนี่ยครับ ดูแล้วทำจากเส้น ไอ้สายรัดข้องเป็นพลาสติกครับ
อืม
ค่ะ
สายรัดข้อวัตถุดิบ
สำเร็จ
ส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็มาสร้างขึ้นลายได้ ก็ดูดีนะครับ
ช่วยแล้วค่ะ
เป็นเป็นดู
ช่วยเลยทีเดียว
<laughs>
ดี
แหละ
นะครับ
มากครับ
ค่ะ
อ่ะมาถึงเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับกิจกรรมผ่านกันมาแล้วนั่นคือการห่อไอ้นี่นะขนมต้มนะ
อืม
ต้อง
ใบกระเพานะครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับอยาก
ค่ะ
ให้เหลาถึงความเป็นมานะคิดหนึ่งครับเป็นคือครับ
ค่ะ
ครับก็ข้อ จะเจริญพรนะครับ ญาติโยมที่รับชมอยู่ในรายการแหล่งข่าวชาวใต้นะครับก็คือความเป็นมาเนี่ยของการทำขนมต้มเนี่ยมันมีมานานแล้ว
อื
นะครับ
ม
แต่โดยทางวัดสุนทรนิวาสเนี่ยมองเห็นถึงความสำคัญนะครับอยากจะให้ เยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
ก็เลย ปรึกษากับท่านนายกว่า
ค่ะ
เราจัดให้เป็นประเพณี
อืม
เพื่อจะให้เด็กๆเนี่ย ได้เรียนรู้
อืม
พอเรียนรู้เนี่ยจะได้สืบทอดและได้ ทำแทนคนเก่าก็เพราะตอนนี้คนแก่ๆที่ที่ทำเป็นเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้ว นะ
ค่ะ
อืม
ครับเราก็เลยต้องเอาเยาวชนนี้แหละ
ครับ
นะครับเข้ามาเรียนรู้ ในการทำขนมต้มในการห่อว่าห่อพันธุ์พืชพัดพันธุ์พืช
ค่ะ
อืม
นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือหลักๆเลยคือสร้างความสามัคคี นะครับพอผมเนี่ยกับท่านนายกเนี่ย จะให้ความสำคัญ กับชุมชนเป็นหลักในความสามัคคีในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับโดยใช้คำว่าพลังบวร
ค่ะ อืม
อืม
บ้านวัดโรงเรียน
วัดโรงเรียน
บวกเทศบาลตำบลวัดประดู่
ค่ะ
ครับที่อื่นเนี่ยจะมีแค่สามอย่าง
อ๋อ ครับ
มีบวรคือบ้านวัดโรงเรียนแต่ของตำบลวัดประดู่เนี่ยมีเทศบาลตำบลวัดประดู่
บวกเข้ามาด้วย
อื
บวกเข้ามาด้วยครับ
ม
นี่คือคือคือความเป็นมาครับ
คำว่าของการทำนมต้มนะครับว่านมต้มนี่คือ
ครับผม
ค่ะ
เป็นนมที่ต้องอยู่ประจำเรือพระ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราไปลาพระกันอยู่แล้วทุกวันออกพรรษานะครับ
อืม ค่ะทีนี้คุยกับท่านนายกบ้างค่ะแต่เดียวพระคุณเจ้าบอกแล้วบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็บวกเทศบาลตำบลวัดประดูเข้าไปค่ะตรงนี้ค่ะสามารถจะสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนของเราพันพรือมาค่ะท่านนายก
คือเทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับ เราทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าผู้บ้านท้องถิ่นท้องถี
ค่ะ
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชน และก็ภาคธุรกิจเอกชนนะครับ โดยเฉพาะ วัดคือผู้นำทางศาสนาเนี่ยจากอย่างเจ้าวัด วัดประดู่หรือเจ้าวัดวัดทบบังเนี่ยครับก็เป็นผู้นำทางศาสนาที่เข้มแข็งแล้วก็เราก็มีโรงเรียน ทางโรงเรียนสังกัดเทศบาลโรงเรียนสังกัดพื้นที่ประถมศึกษาสังกัดพื้นที่เขตมัธยมอยู่ในพื้นที่ครบหมดนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนจากบ้านจากวัดจากเทศบาลเราทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับ
อืม
วัดก็ดูแลโรงเรียนคือโดยเข้าไป สอนธรรมะสอนอะไรแล้วก็ โรงเรียนก็ให้ให้เด็กเข้าวัด
อืม
ค่ะ
นะให้เด็กเข้าวัด
ครับ
การพัฒนาปรับปรุงโรงเรียน ทำความสะอาดได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เทศบาลดำเนินการสนับสนุนให้ได้แต่ก็ทำให้
ค่ะ
ทำให้ทางในวัดทางโรงเรียนทางอะไรคือหมายความว่า ลองข้ออะไรมาเทศบาล ทำให้หมดนะครับทำให้หมด
<laughs> ครับ
มันก็เลยมาทุกอย่างก็เป็นสิ่ง สะดวกสบาย
ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
คือคือการที่เราก็
นะครับ
ทำงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ประดูรวมเป็นหนึ่ง
อืม
ก้าวสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ชาวตำบลวัดประดูทำได้จริงๆ
ค่ะ
คือมีความรักความสามัคคีและมีกิจกรรมไร ไม่ว่าของเทศบาลของวัดของเรียนก็มารวมกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือการรวมแรงรวมใจนะครับมาที่งานประเพณีปีนี้กับพระอาจารย์ครับเราได้มีกิจกรรมมาได้บ้างอย่างเราตั้งแต่ต้นเลยโดยเฉพาะเรื่องของรถพนมพระด้วยแล้วก็การ
ครับ
การทำร่วมกัน
มารวมกันทำนมด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คืออยากจะนำเรียนว่ารถพนมพาเนี่ย เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจ นะครับของชาวชุมชนตำบลวัดประดูเลยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนที่จะลากผาเนี่ยเราจะเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าไปในวัด ไปช่วยกันแต่งเรือพนมพาไปช่วยกันซ่อมแซมไปช่วยกัน
ครับ
สิ่งไหนที่ทำได้ เราจะทำถ้าว่าเตรียมความพร้อมมานานไหมเราเตรียมความพร้อมมานานครับเพราะว่าเรือลำนี้
อืม
เมื่ออย่างที่ท่านนายกบอกเลยว่าเรา ความเข้มแข็ง นะครับโดยโดยโดยใช้ตัวเรือนี้แหละ รวมพลังเข้ามา
อื
ค่ะ
ม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยความยิ่งใหญ่ของขบวนเรือพนมพระวัดสุนทรนิวาสเนี่ยไม่น้อยหน้าใคร นะครับถ้าว่าวัดทำ อย่างเดียวได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
เทศบาลทำอย่างเดียวได้ไหมก็ไม่ได้ชาวบ้านทำอย่างเดียวได้ไหมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอาสามตัวเนี่ยมาร่วมกันพอมาร่วมกันมันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ถึงปีนี้เนี่ยฝนตกมาครับ
ก็ไม่ได้ ครับ
ค่ะ
วัดสุนทรนิวาสเจอทั้งลมทั้งฝนครับแต่ทุกคนไม่หนีไปไหนครับ
อืม อืม
นั่นเพราะว่าเราจะสืบสานประเพณีที่ดีงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้
ค่ะ
อืม
คงอยู่ต่อไป
ครับ
เพราะยังมีลูกมีหลานที่รอดูรอสืบทอดรอทำต่อจากพวกเราอยู่นะครับนี่คือคือเบื้องต้นนะครับ
วันแทงต้มแล้วก็มากันมากไหมครับตัวเยอะ
วันแทงต้มเนี่ยจะมีทั้งชาวบ้านมีทั้งนักเรียน
ค่ะ
ถ้ามาทำไมเราต้องดึงนักเรียนเข้ามาเพราะว่าเราต้องการซ่อน
อืม
อืม
ซ่อนการทำขนมต้มให้นักเรียนได้เรียนรู้ครับ
ปีนี้ทำเยอะไหมครับ
ปีนี้ทำเยอะครับแจกกันไม่พอครับ
ไม่พอนะ
<laughs> ทำเยอะยังไม่พอนะ
แจกแจกแจกวัดผืนด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อแจ็คตัวเลยนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้ค่ะท่านนายกคะ
ครับ
เมื่อที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังแล้วค่ะทางด้านของเทศบาลวัดประดูเองเราดูแลสนับสนุนในเรื่องไหนกันมั้งคะ
ก็อันดับแรกคือเรื่องงบประมาณนะครับ
ค่ะ
เรื่อง การดูแลเรือพนมพระ เรื่องสมมติขบวนเรือพนมพระที่เราก็จัดงบประมาณทุกปีนะครับ
ค่ะ
ขนมต้มเราก็จัดงบประมาณสนับสนุนนะครับในเรื่องวัตถุดิบนะครับข้าวข้าวเหนียวน้ำตาล
อืม
นะครับ ก็ เพื่อที่จะให้ ให้ชาวบ้านได้มาได้มารวมกันนะครับ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านเขาตั้งใจมาเข้ามาด้วย ความที่จะมากลายมีส่วนรวมนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ สมัยก่อน
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวบ้านก็มากันแบบนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อายุมากขึ้นมานั่งห้อไม่ไหว
<laughs>
อืมเห็นมีเด็กกันนะ
ไม่ไหวซึ่ง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
ทีนี้ก็หมายความว่า
เออ
ทางพระอาจารย์แล้วก็ทางผมถึงเป็นนายกก็มีเป็นใครก็เออเราก็ต้องพยายามดึงเด็กเข้าวัด
ค่ะ
ซึ่งปกติดึงเข้าวัดอยู่แล้ว
อืม ครับ
อืม
นะครับมา วันพระก็ให้เด็กหิ้วปิ่นโตเข้าวัด แล้วก็ บางเวลาท่านอาจารย์ก็ไปบรรยายธรรม
อืม
ในโรงเรียนให้เด็กฟังเพราะงั้น
อืม
ทำให้เรียกว่าเดี๋ยวนี้นักเรียนในเขตเทศบาลตำบลประดู่เนี่ยกับวัดเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ชิด
ค่ะ
อืม
เด็กมาเข้าวัด พระ ไปโรงไปในโรงเรียน นะครับไปในโรงเรียน
ค่ะ
ไปเพื่อให้ความรู้ บรรยายธรรมะให้ฟังก็เลยแต่นี้เด็กต้องยอมรับว่า
อืม
ศีลธรรมเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
มีแต่ความรู้ไม่ได้จะต้องมีศีลธรรมควบคู่กับความรู้
ค่ะ
ครับ
นะครับ
นะแล้วทีนี้นะคะอีกคิดหนึ่งค่ะท่านนายกคะต้องบอกว่าเทศบาลวัดประดูเนี่ยก็เมื่อธันวานะอยู่ติดเมืองก็ติดเกษตรกรก็ทำเหมือนกันค่ะเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วประชากรก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยตรงนี้ค่ะเรามีการยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยให้เท้าท่านไปพันพรื้มัง
ก็ประชากรตอนนี้ครับในทะเบียน ในทะเบียนบ้านทะเบียนร้านนะครับสองหมื่นคนเศษ
ค่ะ
โอ
อื้ ม
หมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นอย่างมากมาย
ค่ะ
หลายปีละหลายสิบโครงการเดี๋ยวปีนี้ยิ่งมาก
อืม
อืม
มากครับมาก เพราะพื้นที่เทศบาลวัดประดู่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ น่าอยู่ แต่ก็ยังมีพื้นที่ที่จะสร้าง หมู่บ้านจัดสรรหรือสร้างห้างสรรพสินค้าสร้างโชว์รูมรถยนต์หรือธุรกิจต่างๆได้อีกอย่างมากมาย
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่มีถนนสายหลัก สามสายคือสายสุราษฎร์สนามบินสุราษฎร์พุนพินและสายเซาเทิร์น
อืม
ซึ่งการคมนาคมเนี้ย
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับในส่วนของเทศบาลก็ถนนสายเรามาเทศบาลก็พยายามพัฒนาให้เป็นถนนเป็นถนนคอนกรีต อย่างรวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วทำให้
ค่ะ
สาธารณูปโภคของเทศบาลวัดประดู่เนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับค่อนข้างที่จะ พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเพื่อรองรับความเติบโตของ หมู่บ้านจัดสรรเติบโตของพี่น้องประชาชนที่อพยพมาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ในตำบลประดู่
ครับ
ให้สอดคล้องกันนะครับ
ผม
ในทุกๆเรื่องทุกๆด้านไม่ว่าคุณภาพชีวิต
อืม
ไม่ว่าเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับก็ทำควบคู่กันไปตลอด
ค่ะ
พร้อมกับการ พัฒนาสาธารณูปโภคครับ
ผม
ค่ะ
อ่าครับอาจารย์ครับในส่วนของการสืบสานประเพณีครับอยากให้ฝากถึงพี่น้องพุทธศาสนิกชนดังนิดนึงครับ
อืม
ครับก็การสืบสานประเพณีชักพระนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ว่า เราสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับซึ่งก็ย่าใจถูกฐานเนี่ยนะครับแต่ละปีเนี่ยย่าให้มีส่วนร่วมกันมากๆแต่สิ่งที่สัมผัสได้ปีนี้ก็คือพลังศรัทธา
ค่ะ
อืม
ที่สายฝนลงมายังโปรยไปทางลมทางฝนก็ไม่สามารถต้านพลังศรัทธาได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยทำให้เห็นว่างานชักพระเนี่ย สื่อสารถึงความรู้สึกของคนที่มารวมได้มากครับเพราะว่าความความรู้สึกในที่นี้ก็คือพลังศรัทธาที่ผมบอกไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพลังศรัทธาเนี่ย งานชักพระปีนี้ที่ตามสายฝนเนี่ยครับเห็นเห็นนางรำนี่ครับนี่เปียกนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปียกครับแต่ไม่มีย่อมครับขนาดกองยาวตีไม่ได้นะครับพอคีย์บอร์ดมันพัง
อืม ค่ะ
แต่ก็ใช้ใช้จังหวะครับจาก
อืม
นับอยู่ในใจอะนะคะท่าน
ครับนับหนึ่งสองสามกันครับ
อืม
อืม
นี่คือพลังศรัทธาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝาก
ครับ อืม
ญาติโยมทุกท่านว่าเราสืบสานนะครับสืบสานแล้วก็รักษาประเพณีที่ดีงามนี้ไว้ครับ
ครับผมท่านนายกครับ
ค่ะ
ฝากนิดนึง
ฝากสักนิดนึงค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นการ รวมมือรวมใจนะด้วยความรักความสามัคคีของ
ครับ
ของพี่น้องชาวตำบลวัดประดู่ถูกภาคส่วนนะครับ ก็ภายใต้การนำของท่าน เจ้าวัดนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ ไม่ว่าเรื่องด้านธรรมะด้านศีลธรรมด้านกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรม ต่างๆนะครับ ก็นำเรียนว่าไม่ใช่เฉพาะเรือพนมพระนะครับเดี๋ยวพอลอยกระทงก็ทางวัดก็จัดแล้ว
ครับ
วัดประดู่ก็จัดวัดสมหวังก็จัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
กับหญิงใหญ่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
อืม
โดยการสนับสนุนนะครับหาดูแลของเทศบาล
ครับ
เพราะเราทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณในความเมตตาของพระปลัดวรกิจวรกิจโจเจ้าวัดวัดสุนทรนิวาสนะครับแล้วก็ท่านนายกวรพรคงอุดนุ่นนะครับนายกเทศมนตรีตำบลวัดประดู่นะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับนมัสการอาจารย์ครับ
อืม ค่ะ
เจริญพรครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ